สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้นะคะตุ๊กอยู่ที่ที่ดินอยู่ติดกับคลองนะคะคลองลำต้อยติ่งหนองจอกกรุงเทพมหานครนะคะ แปลงที่อยู่เบื้องหน้าของตุ๊กนี้นะคะคือแปลงหมายเลขที่13นะคะเนื้อที่580ตารางวาค่ะ เนี่ยค่ะหน้ากว้างมากๆเลยนะคะ เป็นโฉนดใบเดียวนะคะโฉนดพร้อมโอนทุกวันนะคะจะซื้อสดหรือผ่อนนะคะโทรมาคุยกับตุ๊กได้ค่ะเบอร์โทร 099-221-6289 นะคะโซนนี้ค่ะอยู่ใกล้กับนี่นะคะบ้านหลังนี้นะคะที่กำลังก่อสร้างนะคะตอนนี้นะคะที่ดินที่ยังว่าง ท่านสามารถจับจองได้นะคะคือแปลงหมายเลขที่12 13แล้วก็14นะคะ เนี่ยค่ะ สนใจนะคะโทรมาคุยกันค่ะนัดชมที่ดินได้เลยนะคะนี่เป็นบรรยากาศสดๆหน้าแปลงนะคะ สนใจนะคะติดต่อขอเยี่ยมชมที่ดินได้ค่ะเนี่ยค่ะเป็นบรรยากาศหน้าแปลงนะคะเหมาะสำหรับสร้างที่พักอาศัยนะคะ หรือจะเพื่อการทำธุรกิจใดๆนะคะก็โทรมาคุยกันได้ค่ะ นี่นะคะ โฉนดพร้อมโอนค่ะ และแปลงนี้นะคะแปลงต่อไปนี้นะคะคือแปลงหมายเลขที่14ค่ะเนื้อที่550ตารางวาค่ะ ถ้าท่านใดสนใจนะคะรีบติดต่อเข้ามาเลยนะคะที่ดินเหลือไม่เยอะแล้วค่ะ ถ้าท่านตัดสินใจเร็วนะคะ ท่านก็ได้ที่ดิน ที่ถูกใจท่านแน่นอนค่ะเนี่ยค่ะ ถ้าท่านเลือกแปลงนี้นะคะด้านหลังเนี่ยสามารถที่จะเชื่อมทางด้านหลังได้ด้วยนะคะ เชื่อมกับถนนลาดยางด้านหลังได้เลยค่ะเนี่ยค่ะเป็นบรรยากาศ หน้าแปลงนะคะ ที่ดินนะคะอยู่ใกล้กับ โรงเรียนบดินทร์เดชา4นะคะอยู่ซอยสุวินทวงศ์96นะคะหนองจอกกรุงเทพมหานครค่ะ การเดินทางก็สะดวกสบายนะคะ ไม่ไกลจากสนามบินนะคะไม่ไกลจากสถานศึกษาโรงพยาบาล มหาวิทยาลัยชื่อดังนะคะหลายแห่งค่ะ เนี่ยค่ะอากาศก็ดีมากๆเลยค่ะ สนใจนะคะรีบติดต่อเข้ามาเลยค่ะติดต่อคุณตุ๊กนะคะเบอร์โทร 099-221-6289 นะคะ ตอนนี้เหลือไม่เยอะแล้วนะคะ ที่ดินนะคะตารางวาละ 11,000 บาทค่ะจะสดหรือผ่อนโทรมาคุยกันได้ค่ะด้วยเงื่อนไขที่สบายๆนะคะ จับต้องได้ค่ะ แล้วพบกันนะคะสวัสดีค่ะ